สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องSAKCHAI SC นะครับผม วันนี้เรามากับเจ้าฮิโนเมกานะ เป็น6ล้อ แต่งเต็มเลยนะทุกคน คันนี้ก็เป็นหัวตอนเดียวนะ ส่วนคันสีแดงก็เป็นหัวมีแคปนะทุกคน แต่งก็ในเดียวเดียวเลยครับผม มากับน้องปอสองคนนะวันนี้ นี่ทุกคนอย่างหล่อเลยเมกา แต่งเต็มเลย เอาเป็นว่าไปเลยดีกว่าครับผม วันนี้เราก็จะไปขุนทรายแล้วทุกคนนะ ขนทรายไปส่งหน้างานสักหน่อย หายทั้งสองคันครับผม เสียงอย่างเพราะอะครับเนี่ย
รถผมเสียงโคตรเงียบอะ
<laughs> อันนี้เป็นภายใน VIP นะทุกคน เอาฝุ่นโคตรโหดเลย เลี้ยวขวานะครับ
ครับผม
ใครอยากดูไลฟ์สดก็พรุ่งนี้นะครับผม เฮ้ย คลิปนี้ลงวันไหนดีวะ
ลงพรุ่งนี้ไหมเอ้ยวันมะรืนนี่
เฮ้ย คลิปนี้น่าจะลงพรุ่งนี้นะทุกคน ลงวันพุธ ขับภายในกันบ้างนะ เหมือนรู้สึกว่าเหมือนจะเร็วกว่าคันนู้นไหมนี่
กันมันคันเดียวกันน่ะ
<laughs> ความรู้สึก ไล่บี้กันเลยสองคันเนี้ย
แต่แซงกันไม่ได้นะครับเพราะรถคันเดียวกัน
<laughs> เรียกขวาด้านหน้านะ
ครับ
เขาเบรกอ่ะ <laughs> 7 ตัน 9พอเท่าไหร่
เท่ากันครับ7 ตัน 9
เออกระโดด อันนี้ก็เป็นบ่อทรายนะครับผม พอขึ้นหกล้อหน่อย ตักเดียวก็น่าจะเต็มแล้วมั้ง ไปกลับรถมาเลย
ตักหนึ่งครับอีกตักหนึ่ง
จะได้ตักขนได้เยอะอยู่คันเนี้ย
จำ50,000นะพี่
ใช่เหรอ
ใช่
เยอะกว่ารถพ่วงอย่างเงี้ยท่านอ่ะ ของตักก็น่าจะเต็มเลยมั้ง <laughs> ไม่เต็ม <laughs> ยังได้อีก
95 95% เอง
เท่าไหร่นะ
95พี่
อัดกล่องเลยเดียวท่าน เดี๋ยวต้องไลฟ์สดมาตักทรายแล้ว ไปครับ ดูเหมือนคนได้น้อยมากเลย
ได้50,000เลยนะครับ
โอ้27 ตัน
ขนเป็นรถ10 ล้อเลย
เอ้ยขนหนัก20 ตันอ่ะได้เนื้อ20 ตัน
10 ล้อรวมรถให้25นะพี่
<laughs> ใช่เหรอไม่ใช่30เหรอ
30น่าจะประมาณนั้นนะพี่ แต่ว่า12 ล้อมัน30นะ
อ๋อน่าจะใช่แหละ10 ล้อไอ้6 ล้อมันเท่าไหร่นะ
6 ล้อ 15 ครับ
15 ไหม
ได้6 ล้อ2เที่ยวนะเที่ยวนี้
<laughs> สายแบกสายแบก แต่ผมสงสัยนะทุกคน หางโรเบต3คานขน SK 210น้ำหนักเกินอ่ะก็ยังสงสัยอยู่เลยเนี่ยเกินได้ไง
แยกช่างคาน
ฮะ
มันแยกคานช่างไง
แยกล้อนะ
ใช่
มันเป็นตาช่างลอยหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่ใช่
แบบช่างทีละล้ออะ
อันนี้ปวดหัวเลยครับที่บ้านซื้อรถโม้ปูน4 คิวครับแต่ว่าน้ำหนักเกินครับ
<laughs> เสียเปานะ
ซื้อโม้ปูน4 คิว
น้ำหนักรวมแล้วเท่าไหร่
ซื้อโม่4 คิวครับใส่ได้แค่3 คิวอะ
<laughs>
ถ้าใส่4 คิวอะโดนเลยอะ
ต้องไป10 ล้อไปเลย
นั่นไงมี10 ล้อมันเอาใจประชาชนไม่ได้ แถวนี้มันมีแต่คนเล่น10 ล้อเปล่าผมก็เลยเล่น6 ล้อไงเข้าบ้านเรือนได้
เข้าซอยแคบๆได้นะ
ใช่ แต่สักพักจะเอากระบะต่อโม่เลยเอารถกระบะต่อ
<laughs>
ช่วงนี้ภาคอีสานด่านน้ำหนักลอยนวลเลยอะ
ต้องระวังอ่ะ ค่าปรับก็เยอะอยู่นะ
ยึดรถครับผม
ใช่ แล้วจะประกันตัวคนขับก็ หลายบาทเลย
ใช่ แต่ว่าทางที่ดีเขาบอกว่าให้เอารถเป็นชื่อไฟแนนซ์นะพี่
ไม่ใช่ชื่อเราเนาะ
ถึงจะผ่อนหมดแล้วก็เอาไปรีไฟแนนซ์อ่ะ เพราะถ้ารถเรารีไฟแนนซ์ตำรวจเขาจะยึดรถเราไม่ได้ครับ
โอ้ขนทรายวิ่งกันยาวอ่ะเนี่ยยังไม่ถึงเลยนี่ เลี้ยวขวานะ
เออ อันนี้เขาสั่งกี่เที่ยวครับ
สองเที่ยวครับ อ๋อคนละเที่ยวครับ มันวิ่งไกลก็เลยเอา ให้น้องเปามาช่วยวิ่งนะทุกคน และพี่ลืมเลยด้วยนะบ้านหลังไหนอะ เฮ้ยตามด่ากันแล้ว
<chuckles> เบรกไม่อยู่ครับ
หาบ้านกันต่อครับจำบ้านไม่ได้ จำบ้านลูกค้าไม่ได้แล้ว หลังไหนแล้ววะ เฮ้ย <laughs> หลงบ้านแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ฝั่งซ้ายนี่ เดี๋ยวปอจอดรอก่อนนะ
ดินมันลงกองเล็กๆด้วยดิ
อย่าบอกนะยาวถึงหน้าบ้านเลย
<chuckles>
มีสิทธินะ
เดี๋ยวเที่ยวผมมาก็น่าจะหน้าบ้านพอดี
นะกว่าจะหมด ไปดูน้องเปานะ เกือบถึงหน้าบ้านนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปจอดแวะเที่ยวที่ร้านตู้หน่อยนะ อย่าไปมองครับด้านขวาอย่าไปมอง
ไอ้ปุ๋ยเขามาลงอย่างนี้ครับเนี่ย
โอเคทุกคน สำหรับวันนี้เราก็ไปส่งทรายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ